บทเพลงประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่งที่ขับขานโดยนักศึกษาชมรมขับร้องประสานเสียงดังกึกก้องทั่วลานห้างสรรพสินค้าโอเดียนแฟชั่นมอลล์นี่เป็นหนึ่งในกิจกรรมของงานวันประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่งที่จัดโดยคณะทางสายวิทยาศาสตร์สุขภาพของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ทั้งหกคณะเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมากิจกรรมนี้จัดขึ้นเนื่องในวันมหิดลซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกพระราชบิดาที่ชาวสงขลานครินทร์ทุกคนให้ความเคารพเทิดทูน
สร้างจิตวิญญาณนักศึกษาให้มี ส่วนร่วมในปณิธานของสมเด็จพระราชบิดาถือประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่งค่ะ
ถ้าเราจัดแต่ในมหาลัยเราก็อาจจะมีแต่คนในมหาลัยรู้ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่เราจะให้ความเจริญกับชุมชน ก็เลยมีการมาจัดที่ห้างโอเดียน แล้วก็ช่วยกันประชาสัมพันธ์ ให้ชุมชนเราเนี่ยได้รู้จักได้รักสุขภาพนะคะ แล้วก็ได้รู้ถึงคุณงามความดีของพระบิดาเราว่าได้สร้างมาเนี่ยให้พวกเรามีสุขภาพดีอย่างไรบ้างนะคะ
นอกเหนือจากขบวนพาเหรดจากนักศึกษาที่กระตุ้นเตือนให้ผู้คนได้ตระหนักถึงความสำคัญของการเห็นประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่งแล้วยังมีนิทรรศการพระราชประวัติของพระราชบิดานิทรรศการทางการแพทย์การตรวจสุขภาพรวมถึงการบริจาคเลือดซึ่งทั้งผู้จัดและผู้เข้าร่วมเห็นตรงกันว่าเป็นโอกาสดีที่จะได้น้อมนำพระราชปณิธานของพระบิดาไปเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิต
วันนี้ก็จะเป็นอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับในการที่จะทำให้นักศึกษาทุกคนเนี่ยนะครับใช้ชี นำแนวทางจากพระปณิธานนะครับมาใช้เป็นประโยชน์โดย
เราจะได้ เห็นประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์ได้ร่วมช่วยกันที่จะทำประโยชน์เพื่อสังคมนะคะมากกว่าที่จะให้ทำให้ตัวเอง
อุทิศเลือดตรงนี้ให้กับคนที่ที่เขาไม่มีโอกาสคนเขาขาดแคลนจริงๆอ่ะให้เขา
ก็ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นะครับ เป็นทางหนึ่งที่เราจะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ได้ทางหนึ่งที่ดีที่สุดนะครับ
หากเพียงทุกคนถือประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่งและถือประโยชน์ส่วนตนเป็นกิจที่สองสังคมของเราคงอยู่ร่วมกันอย่างปกติสุข ภานุเทพปานหมีถ่ายภาพระวีวรรณธรรมเสริมสกุลสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ รายงาน